สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่ลูกรีวิวกันมาแล้ว เย้ กลับมาเปิดสต็อกนะคะ สาขาที่ยอดขายสูงที่สุดตลอดกาล 10 ปีซ้อนนะคะ วันนี้จะพามาดูเลยทีละคันเลยนะคะ ว่ามีอะไรมาให้เลือกชมกันบ้าง
เฮ้ยทีละคันไม่ไหวนะ เพราะมันเยอะมาก เพราะว่าที่นี่จอดอยู่ 200 กว่าคัน แล้วเธอจะให้ฉันรีวิวทีละคันแล้วฉันจะเป็นลมก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ เราจะพามาเดินดูไปเรื่อยๆกับสาขานี้ เพราะบางคนก็บอกว่า เอ้ยเราไปเปิดสาขาใหม่ที่สุวินทวงศ์ตรงนี้ยังมีอยู่ไหม ตรงนี้สต็อกก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะคะก็คือยังมีรถแบบให้เลือกแล้วก็
ค่ะ
บรรยากาศเย็นๆสบายๆเหมือนที่เราคุ้นเคยเหมือน
ใช่
อะไรอ่ะเหมือนอบอุ่นอะคุณแม่ว่าสาขานี้ถือว่าเป็นสาขาที่เหมือนที่น้องขิงบอกรายได้กี่ปีซ้อน
ใช่ 10 มากกว่า10 ปี
มากกว่า 10 ปี ซ้อนนะคะสำหรับสาขาที่นี่ไปเริ่มกันเลยไม่งั้นไม่จบสักทีนึง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเพชรยนต์กันตามเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับพี่ๆทุกคนที่คอยติดตามแม่ลูกรีวิวมาจนถึงตอนนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกเลยสาขานี้นะ จุดเด่นของเขาหนึ่งเขาไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะ
ใช
การดูรถเนี่ยก็จะค่อนข้างเงียบและเป็นส่วนตัวนะคะ
่ ค่ะ ค่ะ
ใครชอบดูรถเงียบๆไม่ค่อยมีอะไรมากวนใจไม่ต้องพูด
อือฮึ
แข่งเสียงรถวิ่งปาดไปปาดมาข้างนอก
ค่ะ
บอกเลยสาขานี้ตอบโจทย์แน่นอน
แต่บางคนเขาก็ชอบนะบางคนก็ชอบสาขานี้นะคะเพราะว่ามาแล้วเนี่ยไม่ต้องไปได้ยินเสียงรถเหมือนที่น้องขิงบอกแล้วก็ส่วนแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเราก็จอดรถ
ค่ะ ใช่ มลภาวะก็น้อย
เราจอดรถเป็นหมวดหมู่ด้วยอะไรด้วยไม่ต้องมาตะโกนแข่งกับเสียงรถนะคะ
ค่ะ
แบบโซนเนี้ยค่ะก็จะเป็นโซนที่
กระบะหมดเลย
เราจอดกระบะนะคะกระบะที่เพชรยนต์ถ้าใครดูเรื่อยๆก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่หลักๆแล้วก็จะมีอยู่3แบรนด์หลักๆนะคะก็จะมีโตโยต้านะคะอีซูซุแล้วก็มีนิสสันซึ่งแต่ละคันที่เราเลือกมาเนี่ยบอกได้เลยว่าสภาพแจ่มๆดีๆทั้งนั้นนะคะ
ค่ะ นิสสัน ค่ะ
วันนี้อาจจะฝนตกเนาะเราก็มารีวิวพร้อมกับฝนนะ
ค่ะ
วันนี้นะคะแต่ถ้าไม่รีวิววันนี้เราก็จะไม่มีคลิปลง
อ่ะบอกเลยรถกระบะที่เราส่วนมากนะคะเราขายรถปีค่อนข้างใหม่
ค่ะ
เนาะที่เดินผ่านมาเนี่ยไม่มีคันไหนต่ำกว่าปี 2018 เลยนะคะ
โหแบบดูคันนั้นในศูนย์นิสสันนาวาร่าสวยมากอ่ะเป็น
ถูกต้อง
Black Edition ตัว cab นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูสักคันหนึ่งราคาดีมากๆด้วยปี 2019 ไมล์อยู่
<gasps>
53,000 กว่าโลราคาตอนนี้อยู่ที่ 369,000 บาทผ่อนอยู่
โอ้โห
6,000 กว่าเอง
รถกระบะผ่อน 6,000 กว่านะคะวันนี้พาเปิดสต็อกแล้วบอกเลยนะด้วยความที่ของเรานะคะ เราซื้อรถปีค่อนข้างใหม่เนาะดอกเบี้ยเนี่ยก็จะต่ำมากนะคะดอกเบี้ยของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.09% เท่านั้นเองแถมคันนี้มีตรวจสภาพ 274 จุดให้แล้วด้วยคุณแม่
โว้ อันนี้ตรวจแล้วเหรอลูก
คันนี้ตรวจให้แล้วนะคะบอกเลยว่าสวยมาก
เฮ้ยสวยจริงๆคันนี้
ค่ะแล้วสติกเกอร์ข้างๆเขาอะเป็นลายแบบค่อนข้าง limited มากเลยนะคุณแม่ปกติเราจะไม่เห็นสติกเกอร์ไทยแลนด์นะ นี่มันมีบอกไว้เลยคุณแม่ว่าเนี่ย จากประเทศไทยเนี่ยเอ้ยสวยอ่ะ
แล้วก็เห็นไหมเนี่ยไม่เฉพาะนะเรายังมีรถแบบเฉพาะอีกนะ X Series โอ้โห
ค่ะ
X Series 2 อันติดกันเลย2คันติดกันเลยตัว4ประตูอ่ะเดี๋ยวขอดูราคาคร่าวๆไปก่อนเพราะว่านานๆเนี่ยคือไม่ใช่นานๆคือรถรุ่นนี้
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่ใช่ว่าหาดาดดื่นตามตลาดทั่วไปมีจำนวนจำกัดและสภาพโอ้โหสวยๆทั้งนั้นไมล์ 48,000 กว่าโลปี 2022 ราคาอยู่ 729,000 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ X Series ออกมานี่ก็เกือบ 900,000 กว่าไปแล้วนะป้ายแดงนะคะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
คันนี้เป็นยังไงคะอันก็ X Series เหมือนกัน
คันนี้ก็ X Series เหมือนกันราคา drop ลงมาเหลือ 679,000 บาทนะคะคันนี้ได้รถปี 2021 เลขไมล์ 90,000 ก็ยังไม่ข้ามแสนอยู่ดีก็บอกเลยนะคะว่าเป็นรถส่วนมากของเราไม่ใช่รถเอาไปใช้งานหนักเนาะไม่ใช่รถวิ่งสวนลุย
โอเค ค่ะ ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยมาดู
แคปก็มี
คือคิดดู
แคปก็มี
ขนาดกระบะเรายังสภาพสวยขนาดนี้ทั้งที่กระบะเอาจริงๆมันเป็นรถเอาไว้เพื่อใช้งานโดยเฉพาะเนาะ
ถูกใช่ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยคือมาเดินดูอะเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยรถมันดูใหม่มากเลยอะ
เนี่ยเมื่อกี้ได้สีดำมาได้สีขาว
ใช่เบ ย
ได้สีขาวสีประตูก็มี
ไหน ขอดูสีขาวนิดนึงนะคะว่าราคาเท่าไหร่สำหรับพี่ๆที่ชอบนะคะตัวนี้เป็นตัวอะไรอ่ะคุณแม่ D-Max 1.9
ตรงนี้เป็นตัว 1.9 นะคะ 1.9 อะไรก็ไม่รู้อะ ราคา 699,000
แม่ลูกพามาเปิดสต็อกแต่
แม่ลูก
เราไม่ออกเลย
<coughs> มันเยอะไง มันเยอะใครจะจำสเปคหมดนะคะคุณลูก
รถมันเยอะเกินนะคะ
อีซู D-Max โอ้ยตัวนี้ตัวท็อปเลยขิงตัว ZP เกียร์ออโต้นะคะราคาอยู่ที่
อ๋อ โอ้โห
699,000 ไมล์อยู่ที่ 48,000 กว่าโล
ค่ะ
โอ้ หนู ตัวท็อปสุด
ทะเบียน 2969เนี่ยเราให้ไปด้วยเลยนะคะ
ท็อปสุดอ้าวเป็นเรื่อง
นั่น
อ่ะโอเค
ไม่เขามันไฮเทคเวลาปิดนะคะแล้วกุญแจไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาก็จะร้องแจ้งเนาะ
อ่ะ ตัวนี้ท็อปสุด
ว่าอย่าลืมล็อกด้วยนะคะแต่ว่าของเราเนี่ยช่วงเปิดประจำการเปิดทำการเราก็จะเปิดรถเอาไว้ให้ลูกค้าดูนะคะ
ค่ะเนี่ยก็เป็นอีซูนี่ก็เป็นรีโวเห็นไหมคะโตโยต้ารีโวก็จะมี4ประตูมีแคปสีขาวสีบอล
ดีมงดีแม็ก มีหมดนะคะรีโววีโก้
แล้ว รีโวเหรอจำไม่ได้เหมือนกันนะราคาเริ่มต้น
รีโวเดี๋ยวดูให้ตอนนี้เลยก่อนออกจากตรงนี้นะคะจะได้ไม่ติดค้างคาใจเนาะ
490,000 ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณแม่ขอพูดหน่อยอันนี้ก็ X Series อีกแล้ว
เธอติ่ง X Series หรอพาดูแต่ X Series
ไม่ใช่ X Series หนูรู้แบบไม่รู้เฉพาะ
พี่เขาบอกว่าอยากดูรีโวไม่เห็นพาดูเลย
ไม่รีโวเนี่ย
รีโวไม่พาดูสักคัน
รีโวเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่พี่เขาเนี่ยเขารีวิวเยอะมากอะแต่เหมือน
รีโวที่เรานะราคาเริ่มต้นไม่ต้องตกใจ 389,000 บาทนะคะ 389,000 บาทยังอยู่มีหลายคันด้วย
ไปยัง เป็นรถอะไรคะ
มีหลายคันด้วยเป็นตัวปี 2021 สีขาวสีดำ
อ๋อเป็นรถตัว ปี 21 ตัวแคปเตี้ยแคปเตี้ยหรือแคปสูงคะ
มีหมดนะคะ เป็นตัวแคป
อืม ออโต้หรือธรรมดาหรือ
แคปเตี้ยแคปเตี้ย
เกียร์
มีทั้งออโต้ มีทั้งธรรมดานะคะ
โอเค
ราคานี้นะ 389 นะคะ ใครสนใจก็แจ้งกันเข้ามาได้เลย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราไปตามซอกนี้แล้วกัน
อ่ะกระบะราคาเริ่มต้น 300,000 กว่า มีทุกรุ่น มีทุกยี่ห้อ
มาโซนรถเก๋งกันตอนนี้ก็คือคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
นะคะ
ก็จะเป็นโซนคัมรี่กับโซน อัลติส
อ่ะ
อัลติสของเราใครโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเรื่องอัลติสเลยขิง
สึก
พูดทั้งวันก็ไม่หมดสต็อกน่าจะมากที่สุดในประเทศแล้วนะตอนนี้
สต็อกเกือบ100 คันนะคะ
นะคะ
ต่อเดือนนะ
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เรารีวิวเกี่ยวกับอัลติสซึ่งเยอะมากๆประมาณโอ้โหเกือบ100แล้วมั้งขิงตอนนี้เกือบ100คันแล้วก็คืออยู่สาขานี้ก็เยอะมากๆนั่นๆเยอะมากๆไปทางโน้น
คือตรงนั้นมันจอดไม่หมดจนต้องเอามาอยู่กับตรงนี้ด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่ามีให้เลือกเยอะมากๆไปสาขาไหนก็เจอเอาติดอ่ะ
อัลติส โอ้โหอัลติสเนี่ย
3 สาขาเรามีทุกสาขานะคะ แล้วแต่ละสาขามีมากกว่า10 คัน
ใช่คืออัลติสนี่เยอะจริงๆแล้วก็คัมรี่ก็เยอะจริงๆคือตอนนี้คุณแม่เชื่อได้เลยว่าทั้งอัลติสทั้งคัมรี่เนี่ยติดอันดับรถขายดีสุดๆของบริษัทเพชรยนต์แล้วนะคะ
ถูกต้อง ถั่ว
สีขาวสักคันหนึ่งไหมลูกปะสีขาวหายาก
ขอพาดูสีขาวหน่อยนะคะสำหรับตัว Altis
เดี๋ยวคุณแม่ดูราคาให้
1.8 Sport นะคะ ตัว 1.8 Sport ด้วยนะ คันนี้นะคะ ราคา 619,000 บาท ความเด็ดคือได้รถปี 2022 นะคะ เลขไมล์ 100,000 ต้นๆเท่านั้นเองมันสวยมากเลยอะ
เป็นตัว 1.8 สปอร์ตนะลูก
ค่ะ
1.8 สปอร์ตก็จะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าเป็นแต่งเฉพาะของเขาเหมือนกัน
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่หาได้ไม่ง่ายสำหรับตัวนี้นะคะค่ะ
ค่ะสำหรับเดือนนี้ขอพูดเรื่องโปรโมชั่นนิดนึง
เดี๋ยวไปเดิน โอเคไป
นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่น 10 10 11 11 นะคะ เราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีนะคะ ทุกท่านเลยที่มาออกรถที่เพชรยนต์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 เดือน 10 จนถึงวันที่ 11 เดือน 11 นะคะ แล้วที่สำคัญนะของเราปกติเนี่ย เราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอยู่แล้วใช่ไหมนะคะยางเปลี่ยนฟรีนะคะ หมดสภาพเราเปลี่ยนให้เลยนะคะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนฟรีเหมือนกันนะคะ เช็คอายุแบตใกล้หมดแล้วเราเปลี่ยนให้เลย
ค่ะ
นะคะ ก็คือตอนนี้ศูนย์บริการเราก็ค่อนข้างพร้อมเนาะใครมีอะไรก็บอกเลยว่ามาซื้อที่เราอะด้วยความที่เป็นรถมือสองอะสบายใจที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามีบริการหลังการขายที่มันชัดเจนมันจับต้องได้เนาะ
ค่ะ ค่ะก็คือหลังบ้านเราคือแน่นจริงๆนะคะแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะแล้ว
ยิ่งช่วงนี้ฝนตกต้องมีรถสักคันจริงๆ คือคุณแม่คุยกับลูกค้าบางท่านนะคะ คือตอนนี้ด้วยความที่อ่ะทั้งครอบครัวอาจจะมีรถแค่คันเดียว แต่คนคนนั้นก็คือจำเป็นต้องใช้รถ แล้วคนที่สองคนที่สามล่ะ แบบเด็กๆ ลูกๆนะคะเพิ่งเรียนจบใหม่เฮ้ยลองซื้อรถมือสองสักคันอาจจะราคา 3-4 แสน แต่ว่าเอารถปีใหม่ๆหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ใช้งานไม่นาน แล้วก็อย่างน้อยๆ ให้ลูกเขาได้ขับ ไปเรียนไปเพิ่งเป็นเด็กจบใหม่ทำงานนะคะ ก็ยังดีกว่าให้เขานั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ หรือว่าให้นั่งรถสาธารณะไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากจริง
ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณแม่ขอเราอัปเดตโซนกัน
ๆโอเค
โซนนี้ก็คือเป็นโซนคัมรี่นะคะ ก็คือมีให้เลือกหลายสีหลายแบบเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตั้งแต่ซอกนี้ไหมให้พี่เขาถ่ายก็คือคัมรี่ก็จะมีแต่สีบรอนซ์สีขาวแล้วก็มีแต่เครื่อง 2.0 มี
ได้เลย ค่ะ เฮ้ย อันนี้หายากนะ
2.0 แล้วก็มีไฮบริด
2.5
มีไฮบริดก็มีแล้วก็ 2.5 ก็มีนะคะ
น้ำมัน ค่ะตัว
ค่ะ
2.5G ที่ข้างบนเป็นหลังคาสลูปอะคุณแม่ หาได้ค่อนข้างยากนะคะ
ราคา 799,000 มาอยู่ 120,000 กว่าโลนะคะเป็น 2.5G ปี
อืม ใช่
2019 คือแต่ก่อนเนี่ยตอน
ค่ะ
2.5 มาก็คือตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นตัวท็อปของเขาละนะคะในปีรุ่นปี 19-20 ประมาณนี้
ค่ะ
สีขาวก็ไม่โอ้โหใครเอาอย่างนี้ใครสนใจอยากได้รถราคาประมาณไหนแจ้งเรามานะคะ คือมันเยอะมากๆจริงๆ
ค่ะ
Accord อย่างเงี้ยก็มีเยอะนะคะ สีบรอนซ์สีขาว สีดำนะคะ ซีวิกอะไรพวกนั้นมีนะคะ แล้วด้านหลังนั่นก็จะเป็นพวก
ค่ะ
ยาริส5ประตู
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่น้องขิงบอกอะค่ะว่า ให้โจทย์เรามาก็ได้ค่ะว่าเราตอนนี้ครอบครัวเราอยากได้รถผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่เอาที่เราไหวเนาะคือบางทีที่เราอะขายรถทันทีเราก็อยากให้
ค่ะ อืม
ที่ไหวกันจริงๆนะคะแบบว่าผ่อนสบายๆสามารถที่จะคือมันไม่รัดตัวจนเกินไปก็คือให้เราแนะนำให้ก็ได้ว่าอยากผ่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
5,000 กว่า 6,000 กว่า
อืม
ควรซื้อรถอะไรดีนะคะคุณแม่อยากให้เลือกซื้อรถที่รู้สึกว่าขายต่อแล้วไม่ขาดทุนแล้วก็ปัญหาจุกจิกน้อยอ่ะเดี๋ยวแบบคันอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่
Vios อย่างเงี้ยราคาประมาณไหนคะลูก
อ่า เนี่ยอย่างคันนี้นะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะสำหรับเคสเมื่อกี้คันนี้ราคา 349,000 นะคะ ได้รถปี 2019 มันก็เป็นรถที่แบบ รถมันยังใหม่อยู่อะค่ะ
โห Vios นี่บอกได้เลยว่าเป็นรถที่มีความทนทานมากๆนะคะเป็นรุ่นฮิตยอดนิยมด้วยนะตอนนี้กับตัวนี้นะคะอยู่ถึงอันนี้ปีเท่าไหร่ลูก
อันนี้ปี 2019
ปี 2019
เราก็เลขไมล์อยู่ที่ 101,000
ใช่ก
นะคะ
็คือองค์ประกอบในการหาซื้อรถนะคะหนึ่งสภาพเป็นหลักละรถมือสองเนี่ยลำดับแรกคือเรื่องสภาพ
อืม ใช่
สองก็คือต้องดูแล้วน่าเชื่อถือนะคะเล่มไม่ชำรุดไม่สูญหายไม่กลับอะไรทุกอย่างอ่ะไม่กลับสีเปลี่ยนเครื่องโอเคตรงนั้นอ่ะของเราเนี่ยคัดให้อย่างดี
อืม ค่ะ ใช่ก็ ถ้าอย่าง Vios เราก็ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 5-6 พันเนาะ ใครสนใจก็ลองแจ้งกันเข้ามาก็ได้ค่ะว่าสเปคเป็นแบบไหน ต้องการผ่อนประมาณเท่าไหร่อุ้ยอย่างคันเนี้ย
โอ้โห
ราคาน่ากลัวมาก
ที่น้องขิงพูดน่ะ
Toyota Yaris 229,000
ที่น้องขิงพูดนะคะว่าช่วงนี้หน้าฝน
ค่ะ
เวลาไปไหนมันค่อนข้างลำบากแล้วบางทีเรามีรถอยู่คันเดียวบางทีคนหนึ่งทำงานฝั่งธนคนหนึ่งทำงานพระรามเก้าอยู่ห่างกันก็ต้องแยกกันไปทีเนี้ย
ค่ะ
ปัญหาเกิดละอย่างเงี้ยราคา 229,000 ปี 2013 นะคะ
ค่ะ
ไม่ 200,000 กว่าก็จริงแต่เทียบกับปีที่ใช้ถือว่าใช้งานไม่ได้เยอะ
อืม
แล้วสีบางเดิมทั้งคันคันนี้คุณแม่เชียร์เลยนะคะ
อืม ผ่อน 4,000
4,000 ประมาณนี้นะคะ รายได้ก็อยู่ประมาณสัก 12,000 อะขอ 12,000
รายได้ก็เกิน 12,000 สักหน่อยแล้วกันค่ะ แต่ความจริงมันก็คือ 12,000เนี่ยมันแทบจะ3เท่าของค่างวดแล้วเนาะแต่ก็อุ้ย
เฮ้ยหนู อะไรสีแดง
สวย แต่ก็คือมีเผื่อไว้ก่อนเนาะมันจะได้ผ่านง่ายๆ สบายๆนะคะ แล้วก็ไม่รัดตัวจนเกินไป
ค่ะเอ้ยน้องขิงคุณแม่เพิ่งเห็นยาริสเอทีฟสีแดง
ค่ะ เฮ้ย สวยมาก
สะดุดเลยอ่ะ
สวยมาก
คือสวยจริงๆนะคะเดี๋ยวขอดูราคาให้ก่อนดูดิสีแดงมาอยู่ด้วยกันเลยอันนี้คือมาด้า2ตัวนี้ก็เป็นตัวขายดีเหมือนกันเดี๋ยวคุณแม่ขอดูราคาให้ก่อนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้ราคา 399,000 ปี 2021 มาอยู่ 50,000 กว่าโลเป็นตัว
เนี่ยอย่างคันนี้ก็ผ่อน6,000กว่าๆเองเนาะคุณแม่ เนาะ
S Letter Sedan
อ่า
ถือว่าน่าใช้มากๆได้ปีใหม่ด้วย
ใช่ ความจริงเนี่ย Mazda เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เชียร์นะคะ เพราะว่าราคามือสองเนี่ยเขาไม่แรงจนเกินไปเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะ ออปชันเขามาแบบจัดเต็มมากอะ300,000กว่า S Letter Sedan อะแต่ข้างในเป็นเบาะหนังหมดแล้ว แล้วออปชันภายในนี่คือน้องๆ รถยุโรปเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะทำเจาะลึกให้ดูเนาะ
ค่ะ
ไหนลองดูยาริส ATIV ตัวใหม่กันบ้างคุณแม่ตัวเนี้ยตัว new แล้วนะคะ
ใหม่ล่าสุด
ข้างในเป็นอย่างไรบ้างอ้าวล็อก
ขอดูราคาหน่อยสีแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้ขอคุณแม่ดูหน่อย
ล็อกอะ
อ๋อคันนี้ปี 2023 มาอยู่ 64,000 กว่าโลเป็นตัว premium luxury
ค่ะ
นะคะราคาอยู่ที่ 549,000 น่าใช้มากคนนี้
ค่ะ สำหรับตัว Premium Luxury ก็คือบอกได้เลยว่าภายในเนี่ยเป็นสีแดงแล้วนะคะ สวยมากๆ ก็คือสำหรับคันนี้ใครชอบนะ แดงทั้งคันสวยงามแน่นอนอ่ะ
หนูซีวิกแล้วก็มี
ค่ะ
ซีวิกแล้วก็มีเนาะแล้วก็โอ้โห
นี่อันนี้ก็ตัว ATIV ตัว New เหมือนกันนะคะ
เนี่ย มีหลายคันเลย
หรือจะเป็นยาริสตัว 5 ประต
5 ประตูเฮ้ย
ู เราก็มีเหมือนกัน
หนูมีสีนี่ซะก่อน โคตรสะดุดตาเลยนะคะสีอย่างนี้เราก็มี ซึ่งบอกไว้เลยว่าแจ่มมากเวอร์
ค่ะ ราคา
ราคา 399,000 บาทปี 2021 มาอยู่ 32,000 กว่าโล
โอ้โห
น่าสนใจมากๆเลยกับคันนี้นะคะคือสีมันดูมันแบบยิ่งขึ้นไฟขิง
ค่ะ
หรือว่าจอดอย่างเงี้ยโคตรขึ้นไฟเลยนะคะอ่ะมีอะไรยังไงอีกบ้างลูก
ค่ะ
เป็นโซนรถเก๋งเล็กแหละโซนนี้นะคะส่วนใหญ่ Vios ของเราสต็อกกี่คันตอนนี้ขิง
Vios ของเรานะคะ สต็อกนะ รวมทั้ง 5 ประตู รวมทั้ง ATIV นะคะ มากกว่า 50 คัน
Vios อย่างเดียวจ้ะ
โอ้ยได้ยินว่ายาริส
Vios จ้ะ
Vios เหรอจ๊ะ
จ้ะ
Vios น่าจะเกิน 60 แล้วจ้ะ
Vios เยอะมาก
Vios ก็เยอะมากเหมือนกัน เกิน 50-60 คันแน่นอนนะคะ ล่าสุดที่เช็คสต็อกมานะ ก็คือขายคันโอ้โห
ค่ะ
คือบอกเลยว่าเป็นรถมือสองที่อย่างที่คุณแม่บอกอึดถึกทนเนาะตระกูลโตโยต้าไม่เคยเห็นโตโยต้าวีออสคันไหน
โอ้โห
เข้ามาไหนๆที่เปิดศูนย์บริการเองเนาะไม่เคยเห็น Toyota Vios คันไหนที่เข้ามาในศูนย์บริการไทยพลัสแล้วบอกว่าแอร์ไม่เย็น
แล้วก็โซนนู้นจะเป็นโซนรถตู้ของเรา
คือมันทนมากโอ้โหสุดยอดอ่ะให้ด
ขอไม่เดินเข้าไปได้ไหมขอถ่ายไปเฉยได้ไหมู
เฉยๆนะคะ
ก็คือเป็นโซนรถตู้ของเรา
สำหรับ ตัวคอมพิวเตอร์นะ เราก็มีทั้งหน้าสั้นและหน้ายาวเนาะใครสนใจอะไรยังไงก็ทักกันเข้ามาได้
ใช่
ตอนนี้หน้าสั้นเริ่มต้นราคาประมาณเท่าไหร่คุณแม่
เริ่มต้นราคาอยู่600,000 กว่าค่ะ
ส่วนหน้ายาวเนาะก็
หน้ายาวเริ่มต้นอยู่ประมาณ 800,000 ปลายๆ
9 8 ไปปลายแล้วเหรอ โอ้โห
800,000 ปลายๆจะเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ
โอเค ได้เลยได้เลย
โอเคโซนนี้ก็จะเป็นโซนจอดอันนี้แค่บางส่วนนะเพราะว่ามีอยู่ตรงสาขาสำนักงานที่สุวินทวงศ์ด้วย
ค่ะ ตรงนู้นอีกประมาณ 20 กว่าคัน
ใช่ถือว่าเยอะมากนะคะ
นะคะ อันนี้ก็จะเหลือประมาณนี้แล้วอ่ะมาไปดูกันต่อว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ
เนี่ยค่ะนี่ก็รถโหมันไม่มีที่จะจอดแล้วเนี่ยก็คือเนี่ย หลักๆก็คือมีพวกอะไรนะ
คือ Vios มันเยอะเกินจะต้องเอามาจอดตรงเนี้ยยาริสเอทีฟเงี้ยก็ต้องเอามาจอดตรงนี้นะคะ
ยาริ สเอทีฟ
เพราะว่า
แล้วก็เป็นเวลอสหญิง
เริ่มเป็น SUV PPV แล้วนะคะ พอมาอยู่ตรงโซนนี้เนาะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบนะ
โหเดี๋ยวเป็นเวลอส
เวลอสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวที่แนะนำมากเนาะคุณแม่เพราะว่ามันได้รถปีใหม่แต่ราคามันเบาอ่ะ
ราคาอยู่ที่
นะคะ 599
599 ปี
2022 เลขไมล์60,000นะคะ
2
เป็นตัว 1.5 Smart นะคะ คือบอกเลยว่าเป็นรถครอบครัวที่ราคาเปิดออกมาเป็นมือสองเนี่ย คือเบาลงมาเยอะมากแล้วนะคะ แล้วเขาตกแต่งหน้าตาได้ค่อนข้างสวยมากด้วยนะ อ่ะ เป็นไง โอ้ยคันนี้สวยอ่ะ
โอ้ คุณ
ยาริสครอสเหรอ ตัว GR ด้วยเหรอ สวยมากเลยติดจองยัง
คันนี้ก็คือ
โอ้โห
Corolla Cross
โคโรล่าครอสหรือยาริสครอสคุณแม่
Corolla Cross
อ้าวเหรอ
Corolla Cross Hybrid Premium ยาวเบื้อยชื่อ ราคา 869,000 บาท ปี 2022 ไมล์ 81,000 กว่าโล
โอ้โห ตัว GR ด้วยอ่ะ
เฮ้ย หนูตัวนั้นยังไม่ไปเหรอนะ
เฮ้ยโตโยต้าแชมป์
โตโยต้าแชมป์ทั้งที่มันโอเคมากๆอ่ะกับคันเนี้ย
ใช่ที่เราบอกว่าความจริงคันนี้เอาไปทำมาหากินอ่ะ คล่องสุดๆแน่นอนนะคะ
สวยมากมากอ่ะ
เพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่รถกระบะธรรมดามันจุอยู่แล้วรถกระบะสองมันสามารถทำเป็น pop-up ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวหลังเขาเนี่ยสามารถเปิดได้3ทิศทางเลย
ไมล์ 7,000 กว่าโล
ไมล์ 7,000 กว่าโลรถปี
ปี 2024 ราคา
2024 นี่ปีอะไร
499,000 และอีกอย่างหนึ่ง
ปี 2025 โอ้โห
เกียร์ออโต้นะคะ เห็นอย่างเงี้ยเกียร์ออโต้นะคะ
จ้ะ
ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี แล้วก็เก๋ไก๋ขับรถบนเส้นทางบนถนนนะเด่นแน่นอน
ขอย้ำอีกทีสำหรับคนบอกโอ๊ยมันต่างจากป้ายแดงแบบนิดเดียวเองป่ะ499 คือตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยรถมือสองมันไม่ได้แพงอย่างที่ทุกคนคิดแล้วนะ มันแค่ 2.09% เองอะนะคะ 2.09% เอง
ไปเดินไปเรื่อยๆ
ไม่ต้องมีดาวก็ได้นะคะ อันนี้พูดเลยนะ
ค่ะ
อ่ะไปเรื่อยๆนะคะ คือเอาติดที่จอดไม่พอจนต้องมาจอดตรงนี้
โอ้โห เอาติดมาถึงนี่
มาได้ยังไง
คือมันน่าจะเยอะจัด
เป็นตัวอัลติสไฮบริดด้วยนะอย่างที่บอกอัลติสนี่มีทุกแบบ 1.6 1.8 น้ำมันไฮบริดมาหมดนะคะ
เรา
มา
ก็จะไปทางอันนี้ละ
CRV และ
CRV
Innova Avanza นะคะ มิตซูเอ้ยมิตซูไททันคันนี้ยังอยู่ได้ไงอะเจ๊
CRV เหรอ ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ไม่รู้ขิงลองดูให้หน่อย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
599
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงคุณแม่
CRV CRV ราคาเริ่มต้นน่าจะมา 599 นะ
ขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านที่ฟังแม่ลูกคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
2.4e ไมล์70,000กว่าโล ปี 2021 ราคา 799,000 ได้สีขาวแบบนี้เลยสีขาวหายากมากเอาจริง
อืม
ตอนนี้รู้สึกสีขาวจะมีอยู่แค่คันเดียวในร้านแล้ว
ค่ะ
ใครมาเร็วก็ได้นะคะ อันนี้อินโนวาใช่ไหมไม่ใช่
ค่ะ อาเวนซ่าค่ะ
อเวนซ่าเอ้ยเราอเวนซ่าเนี่ยนานมาทีนะ มาเมื่อไหร่ก็ขายหมดอยากดูราคานิดนึง ราคา 419,000 ปี 2019 มาอยู่ 150,000 กว่าโล
อืม
เป็นรถที่อเนกประสงค์สุดๆ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ว่าความจุนี่แบบคุณแม่ต้องยกนิ้วให้เลยสำหรับ
อืม
อเวนซ่าเนี่ยรอบนี้ก็จะเป็นรถไอ้นี่ละ รถครอบครัวละพวก Fortuner นะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
Fortuner ได้มี Fortuner ก็มีทุกสี
1 ล้าน
มีสีดำสีบรอนซ์สีขาว สีเทา มีหมดนะคะ แล้วก็มีโน่น MU-X นะคะรถสต็อกที่มา 50-60 คันนะคะ
ตอนนี้เหลือไม่กี่คันแล้ว
ก็มี ตอนนี้เหลือน้อยแล้วใครสนใจยังไงก็ทักติดต่อกันมาเลยได้เลยนะคะวันนี้เราก็อัปเดตสต็อกคร่าวๆให้นะคะว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อ่ะ ก็สำหรับตัว
เนาะ
m ิ X เนาะราคาเราเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่600,000กว่าๆไหมคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
เนาะแล้วก็ส่วนตัวFortuner นะคะ ตอนนี้ก็มีตั้งแต่เท่าไหร่เอ่ย
Fortuner ก็มีตั้งแต่ราคาอยู่600,000กว่าเหมือนกัน
600,000กว่าก็มีล่าสุดมีเข้ามาใหม่400,000กว่าด้วยนะคะ แต่ว่ายังจะเป็นโฉมแชมป์อยู่นะสำหรับพี่ๆที่สนใจนะคะไอตัวเมื่อกี้ที่เราผ่านๆไปก็จะเป็นตัวปีใหม่หน่อยราคาก็จะอยู่ประมาณล้านต้นๆนะคะสำหรับใครชอบโฉมนั้นนะ
ค่ะ ใช่ก็ขึ้นอยู่ ราคาขึ้นอยู่กับปีกับสภาพนะคะ
อืม
ใครสนใจยังไงก็ลองแวะเวียนเข้ามานะคะ
ใช่
เพชรยนต์มีทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ
3 สาขา ใครสะดวกที่ไหนก็มานะคะ อยู่ถนนเสรีไทยอยู่ 2 สาขา แล้วก็สุวินทวงศ์อีก1สาขารวมเบ็ดเสร็จนะตอนนี้
มี3 สาขาแล้ว
สต็ อกรถเราประมาณ 500-700 คันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจรถกลุ่มไหนยังไงเนี่ยแค่ทักแชทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามเข้ามาว่า
ค่ะ
โจทย์ตัวเองมีอะไรบอกมาให้หมดนะคะ เราเสิร์ฟให้ทุกอย่างแล้วก็เสิร์ฟของที่ดีมีคุณภาพด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าวันนี้จะตอบโจทย์พี่ๆหลายๆคนเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะมีตั้งแต่รถผ่อนประมาณ 4-5 พันเนาะ ไปจนถึงรถปีใหม่ไมล์น้อย สภาพแบบประกันศูนย์อยู่ครบนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันสักคันนะคะ หรืออยากดูเจาะลึกรายละเอียดคันไหน อยากให้แม่ลูกพาไปดูทุกซอกทุกมุมนะคะ ก็ พิมพ์ลงมาได้เลยค่ะว่าขอดูรถรุ่นนี้หน่อยอยากให้แม่ลูกพาดู
ใช่ค่ะก็เราสองคนแม่ลูกนะคะก็หวังตลอดนะคะว่าสิ่งที่เราถ่ายทอดไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับลูกค้านะคะโดยเฉพาะเรื่องรถมือสองอยากคือรถไม่ได้บาท2 บาทรถหลายแสนนะคะไม่อยากให้เอาไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจหรืออะไรไงเราอยากให้ซื้อรถด้วยความสบายใจที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีอะไรยังไงให้ลองเพชรยนต์เนี่ยลองเป็นผู้ตอบโจทย์ให้ก็ได้นะคะว่ายังไงบ้างก็วันนี้เราสองคนแม่ลูกต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามชมกันจนจบเดี๋ยวพบกันทุกๆวันอาทิตย์ประมาณ
ค่ะ
1 ทุ่มตรงนะคะวันนี้เราสองคนต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งนึงค่ะที่ติดตามชมกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ